เพื่อนๆครับ จากคลิปที่แล้วมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลย ว่าอยากให้เปรียบเทียบหุ้น O กับ JPQ วันนี้จัดให้ตามคำขอครับ ถ้าอยากได้เงินปันผลยาวๆ หุ้น O หรือ JPQ ตัวไหนจะดีกว่ากัน มาเจาะลึกกันครับ เริ่มที่หุ้น O หรือ Realty Income ครับ ตัวนี้เขาคือเจ้าพ่อปันผลรายเดือนตัวจริง จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องมาแล้ว 600 กว่าเดือน ย้ำว่า 600 กว่าเดือนนะครับ แถมเงินปันผลยังเติบโตเฉลี่ยปีละประมาณ 4.3%อีกด้วย ธุรกิจของหุ้น O ก็มั่นคงสุดๆ ครับ เป็นแบบ Triple Net Lease คือผู้เช่าจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ มีอสังหาริมทรัพย์กว่า 15,000 แห่ง รายได้หลักก็มาจากค่าเช่าเน้นๆ เลยครับ แถมยังเป็น Dividend Aristocrats เพิ่มปันผลต่อเนื่องมา 30 ปีแล้ว ทีนี้มาดู JPQ กันบ้างครับ กองทุน ETF ตัวนี้ใช้กลยุทธ์ขาย Call Options บนหุ้นในดัชนี NASDAQ 100 ทำให้ปันผลปัจจุบันดูสูงปรี๊ดเลยครับ อาจจะอยู่ระหว่าง 9-15%ต่อปี แต่ต้องระวังนะครับ JPQ เนี่ยกลยุทธ์ Covered Call ของเขาอาจจะจำกัดการเติบโตของเงินต้นได้ โดยเฉพาะถ้าตลาดหุ้นเทคหรือ NASDAQ 100 เกิดพุ่งขึ้นแรงๆ อาจจะตามไม่ทัน แถมประวัติการดำเนินงานของ JPQ ก็ยังสั้นกว่าหุ้น O มากครับ เพราะเพิ่งเปิดตัวมาไม่นาน สรุปแบบชัดๆ เลยนะครับ ถ้าคุณอยากได้เงินปันผลที่เติบโตอย่างมั่นคง สม่ำเสมอในระยะยาว และมีประวัติที่พิสูจน์มาแล้วยาวนาน หุ้น O อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าครับ แต่ถ้าคุณเน้นรับกระแสเงินสดสูงๆ ในวันนี้เลย ยอมรับได้ว่าการเติบโตของเงินต้นอาจจะถูกจำกัด และรับความผันผลของปันผลได้ JPQ ก็อาจจะตอบโจทย์ความต้องการของคุณครับ เลือกให้ถูกสไตล์การลงทุนของตัวเองนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบตัวไหนมากกว่ากัน ระหว่างหุ้น O กับ JPQ หรือมีตัวไหนที่อยากให้เรานำมาวิเคราะห์อีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมฝากติดตามช่องวิเคราะห์หุ้นอเมริกาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ